เล็กรถใน,นสมัยสงครามพูน้องดิว่าได้ตอนนะี้วันนี้พาวาบอบม,มาเลยนี่ม,มาตนมันอ่ะเนี่ยอ๋อประมาณสี่คนสี่คนด้วยสามคนมนี่ว่าสามคนมนั่นอยู่บนซุงอ่าไปแล้วเ,เอเอวิโรไทยจะขันยูบานนี่บ้านนี่บอกสองหรือสามหลายได้ มันห,ห้าขันห้าขันน้องั่นดีนเออเอาห้าอยู่ที่บ้านละวินทุกคนเลยเดี๋ยวเขาชิพาทุกคนยังเลาะสงแรงแลงทุกคนว่าเบิ่งวิธีชี้ยังแรงของพี่น้องชนเผาบรูเขตชายแดนทุกคน,นยอยู่ที่นี่บางคนที่มีคุณทรัพย์เนี่ยก็ซื้ออันอันโฮสี่ชนโตนะนี่โฮสี่ชนโตอยู่นนั่นเอาจักนี่เขาไปใช้ปุ๊บจะสีเข้าเลยแต่ถ้าบุมมีคุณทรัพย์ลายกะ ตามเมาส์คือยังเฮือ์นแล้วนะเขาจะต่ำมาได้กับเจ้าเลี้ยงงูเลี้ยงควายได้แต่พุ่นปูซาได้จากพุ่ณปูซาเลยโอ้ยุคุณมีสามหลังคาเฮิร์นเด็กกับเจ้าทางหายปุ๊บแล้วเขาก็เลี้ยวเห็นกันแล้วบัด้านอันนี้เฮิร์นไฟอยู่คนนี่้ Băn chuông hết đỡ ừ, hết Băn chuông mà Ô oh, ngoại hương ngoại hương đi. Ô ăn oh. oh, nhìn nho bưu sai. Phụ nho oh, Phụ nhìn ho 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 hơn là ho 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 sấy đấy sấy เดอะเดอะเออเออเออฟุ้งเนาะอือหอยฮั้นบ้านอันในโสงหน้าฝนนี่รถไทยก็ไปได้ยี่บ่ทางออกกระโดดออกไปเชียงปูนกินตามเมื่อคั้งมันมือเชื่อนเจอไปได้เออแต่ละปีไปได้ยุ่เนาะแต่ละปีเนาะปีก็บางบปนไปได้บางปีก็บบางไปได้ปีนี้คือสีได้ยุ่เนาะเพราะเขาให้ทางใหม่แล้วคือสีได้ยุ่งแล้วแล้วครั้งมันมือเชื่อนเจอมันสีได้เนาะแต่ปีนีามันเชื่อนแล้วอืออือ เดี ite, okay. well, like you, ๋ยวห้เบิ่งต้นซาเทุกคนเขามีหู่ารุ่นเลิศนะเดี๋ยวคนปุ๋ไว้ด้ปุ๋ยไว้เย็นอ่ะอันนี้กินบัดมู่คูมากลนะมาครับแค่ครับคนเด็กระดิศาทุกคนมีมีต้นชาเนี่นี่แม่หมดเลยนี่มากมาเลยนี่นี่มากมเลยหลายได้ผุดูกหลายได้เต็มคนนี้คน้นี่ เดี๋ยวน,นี่ต้นชาทุกคนนี่มันมันวิดแล้วมันวิดโซ้งอันนะี้ที่เอาใบานนาม,มนะาแล้วทุกคนเนี่ยมันโซ้งหน้าหอนเลยต้นชาหมดเลยเต้หมดเลยได้พระเจ้าผู้ซาลายท่างอันนั้นเป็นซุกซลาทุกคนเลยนี่ที่มีข้อดีคือแถวๆมีซุกซลาเด้นี่ะจะเป็นเอ็นอุ่นนะถือว่าธรรมดาเนี่ยก็ไปซุกซล่าสักจุม่มช่างยาได้เด,ด้มีความสะดวกอยู่ได้ อน,นี้ม่นบ่อนที่เขาเจ้าจัดงานดองนี่เบิ่งก่อนจังานดองอยู่ที่นี่สบายเด้เขาเจ้าตัดเอาไม้ปุ๊บแล้วก็มาเฮ็ดอันปตั้งนางนี่ซุโ,โตนี่ก็ยืมทางโรงเรียนมาเด้เ <laughs> ด้ดดดดน,นดอบนเฮาน,นี่สบายๆด้ตัดเอาไม้ปุ๊บแล้วก็มาเฮ็ดเฮ็ดตั้งตั้งหนังเด้เพราะว่าไม้อันนี้เขาเจ้าอันอ่าเฮ็ดหายหั่นงไงไงนะเพิ่นก็เลยตัดามานี่ตัดเอามาหนังเด้ีพอดีพอดีหนังเด้ มื่ออื่นนี่ก็ถือว่ามีงานแล้วมื่ออื่นแันคุนกับแม้นขาเจ้าเฮ็ดนว่เฮ็ดยูเใ็ดจิน,ตนแต่พุนมีน้ำอันนี้น้ำนี่เอาไปตะพูได้นี่น้ำไหลตลอดจส,สี่ชั่วโมงเลยโอ้โหไหน,นบรรยากาศคักเด้ทุกคนมันสูงเร่งเร่งเลยทุกคนเด้อบึงไปใไช่มโอ้ดยงงู่ โอ้าใกลบงน่ๆนี่ันนี้คือเส้นทางโฮจิมินนี่ผูได้รับประจำป้าขอนบรลภาบไปนี่แถบนี้เนาะอืมว่าตอนนี้ก็ยังน้ำใสอยู่ด้นี่ผเ้็ด้รันเนาะเอาเล่าสิเ้าต้มอมไาซะโนเคจังเยย่างย่าสู้โอ บนพย่างใหญ่สูบทุคนเลยนะแมนบ่แมนอลยอ๋อนะโอ้โหนะบ่นพย่างใหญ่สูบเอออยู่ในนี้เจ้านาอเออนัคนก็อยู่ในนี้เห็นย่างใหญ่สูบบอขายขายบ่ย่างสูบกะ ชูปเปอย่างไว้ <ละ S 1> สูบเ <ละ S 1> นาะโอ้โอ้นี่เนาะบเมน้บนบ่ให้กินเนาะบอยางจะสูบได้พ่นอมามต่ป้าเนาะมามามาตะสูนละมาเอาไฟมาดี้พร่พอลอยเลยเป็นหลงนังลุดเนาะมัดเนาะเจ้าจ้สูบเนาะโอ้ขออนุญาตเขาเบ่งทุกคนดนี่ อันนี้เอาเอามาไว้ได้บทท่านได้อันอันน่ะเอาไปไปซอยได้นี JI, U, so out, right. sure. oh ่น <íll> ี <st> ่นี <naughty vé> ่ยังเอาไว้ยังอยูนี่นี่โอ้ถือบทกินแห้งนั่นนะดังไฟกระนี้ปุ๊บแล้วก็มันอู้ซยนี้ด้วยโอ้นมีมียังถังยังเสร็จนะนะมีถังถังยังเสร็จเขามาเขาายาส็ดเล่าเล่าโอ้ามาเขาสารไว้้โอ อันนั้นเป็นข้าจสาลีเฮ็ดเล่าด้วนี่เขามาเข้าไว้แล้วนี่มันทานเฮ็ดถ้าว่าหอดมือหอดย่ามปุ๊บเขาจะเขาจะอาผู้จักวันที่นะนี่เขาจะเฮ็ดเล่าเล่าเขาต้มเองนี่แถวนี้เลยโอ้โหเขาคิดว่าบ้างว่าขลามทุกคนเป็นตะกินกันนั่นเี่แต่ว่าเป็นยากินแห้งแห้งไงกินมันแย่ดังขึ้นมาไงกินยาที่เขาเจ้าอันอันน่ะย่างไว้นะกินแห้งตะระเบงระเบงอันดั้งตะระเบง ดองที ý, si ý ý oh, ่ฮารุนด oh, oh. oh, sure. oh, ีดองอ๋อดองเยอะขึ้นนี่บอกอ๋ออันนี้เหล่านี่สิ่ไฟเฮ็ดดองเนาะต้มให้ดองอ๋อโดยโดยโอ้อันอันนี้อันเจ้าเอามาแต่สวนบ่อันนี้สวนโอ้ปูลายเนาะเจ้าเนาะคนสูบยาจะข้นลายบ่ฮะที่นังหนุ่ยเหือะบ้าน ไปะนปะ,นาะอากาศใช่ย่ะไม่ฮั่งจะใช้ชคน้อเออเป็นหลังรถเนาะใช่เจ้าเฮ็ดเนาะเขาหลังหลัดหมอ้หหหมอสามคนสูบเนาะอันนี้แม่นอันอันน่ะอันนั้นเด้สเก็ตลูกบ่มเด้ดิในสมัยก่อนมาแหละเขาจะเอามาขายได้ไหมเขาพยายามอ,อ่ะอันนี้มันอันนี้มันถังเพลรวนันนี้่ถังในข้าวสงขามด้านนี่ จักถังเพละนี่นี่ค่อยเห็นอยู่นะยจะมีหูว่าถังเลยนะเพลินพุจักคอมเมนต์เลยทุกคนเลยฝาปิดนี่อ่ะดูซิสองราคาพี่พี่เจ้ราคาอะไรพี่กระติดต่อกก็เลยได้ขนาดนี้นอ๋อระมาณนสิบเอ็ดซิซองราคาซิซองราคอันนี้ค่มโบมเนาะ สังเกตเห็นนะทุกคนนะอันนี้เส้นทางโฮจิมินห์แล้วมันอ่ามันเห็นเนี่ยการเล่นล,ลูกปืนของทหารนะพี่นะเด็กย่นเห็นปุ๊บมันก็นเอาลูกบอมมาทิ้มซะเลยนี่โอ้อยังเลืกขนาดนั้นอันนี้นี่ใหญ่ขนาดไหนนี่โอ้อยเลืกเลยตามที่เขายัางมานะเขาจะเห็นขุมลูกบอมเล็บตามเส,ส้นทางโฮจิมินห์โอ้หลายนะทุกคนเลยนี่คือโบมนี่กันนี่ หื่นซ่านโอ้เรื่องนี้คักน,นี่คือเรื่องนี้อันนัโอ้งามจรินะน,นะั้นข้าวเจาะใจเจมลยนี่นเตาะใจหื่นเลยจะมันหลมเลยเออวะนี่คักเนาะอือหืนไปเลยหื้ ไล่ลูก็ไล่โล่เอออย่างแบบบอลบ่ออันนั้นน่ะคือไฟไหม้บ่อเนี่ยโอ้ไฟไหม้ตอนที่มาชุดนั้นเด้เออไปทางนี้แหละไฟไหม้เนาะเขามีเขาถ่ายตอนนั้นเด้มันเขามีจักตอนนั้นน่ะพอดีเจ้าเมือไฟไหม้เรือเหมือนนั้นน่ะโอ้เป็นอะนี้แหละไฟไหม้เกิดจักอันน่ะไฟอันนั้นบ่อมือมืออ๋อมือโอ้เอาดับท่านเนาะดับน้ำโอ้ โอ้ขักาคาขึ้นแล้วนี่ดิมุ่งน <itous> ้ำประทองคอโอ้จะมุ่งมุ่งหนาเลยเนาะโอ้ถือว่ามันเป็นแบบคือคือจังหลังกาแฟเนี่ยนะงาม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 โอ้ขักได้ขึ้นแล้วนี่ถือว่าผู้อเมแบบนี่ก็นสิโอ้เก่งได้ผู้อเมเบนี่ อองเต่าเลยปู่องเต่าเนาะโอ้ <laughs> ที่จริงเขาจะขึ้นเฮิร์นหลนังนี้แต่เขามีอครบเจ้าของเขาก็เลยเขามีขึ้นนะทุกคนเลยพราะว่าการลงเฮิร์นเขาอีกแลถ,ถ้าว่าออเจ้าของเฮิร์นอนุญาตเขาก็จะขึ้นไปได้นี่ <laughs> ยังตัวนี้ยังดั้งเดิมไหมทุกคนเลยแต่กฟ็ฟูในข้าวสงฆ์เนีอู้นักอะไรอย่างางีน้นี่ยังไหมอะไรเนาะนะโอ้โหเ <laughs> นี่ยผมรู้บม่ม บัลชวนสบายดีเออนอดูโบมไม่บอกหุ่มหลายเลยก็ะโดดนี่ทุกคนเลยนะขุมพุโบมอืออันนี้ก็บแมนลึกเลยนี่ขุมพุโบมนี่นะ เหินนน้องนี่เนะาะใช่ยังใช่โด,โดยแม่เล่ามีกินข้าอยู่นะ,ะ,ะนกินขา้าวทุกคนเด้อเออเนะาะขาเจ้าส่ชีตบดังเดิมเลยเนาะวสังเกเต่นแต่นหลังขาเจ้าใส่บนตรงโคมาเลยทเทวๆเขตนี้บนม,มีแตกมูสัสิ่ทุกคนเจาบอตองคอใ่หางอะเออนาอที่บอกนะบงคอทุกคนว่าเข้าใจใบาตานมีม้ไหมนะ ไม่ต้องโคอเม็นไม่เลยกเลยทุกคนด้วเออบันชวนเมาเหล้าได้บ่กุตรังเลยลลล <laughs> ลเราเบาเราบาไม่ได้อ,ไดอันน่ะพี่น้องสนเผาบรูนี่อันน่ะหมาของข้าเจ้านี่เปรียบเหมือนลูกข้าเจ้าได้ข้าขเจ้าก็มีหมามีหมาเฝ้า,าดโดย ่หมาในเฝ้าอยู่ตลอดด้วยพอหมานี่เวลาไปป่าไปดงปุ๊บหมาจะนี่จะเห่าหนูเห่าสัตว์สาตว์สิงด้นั่นี่ด้วโด้วยอรุณตามสบายตามสบายอืมอด้วยเด็กยันยังนะขึ้นลิ้นก <infinity> ็ได้บ่ขึ้นเบิ้งก็ได้บ่เออเอาเอาเดี๋ยวขึ้นเบิ้งเพิ่นเพิ่นเพิ่นขออนุญาตเพิ่นขึ้นแล้ว เดอนี่เออกินข้าวเนาะด้วยเออเป็นห้องโถงได้เปอนกินข้าวกับเถอะเออมังอือ๋อกินมังเอือเออด้วยอะไรตามสบายกินกินกินข้าวอันแรงบอกกินข้าวแรงเนาะบ๊อบเล่าได้ยหมบ๊อบพนบ๊อบเล่าได้บ่มบ๊เวียดได้บ่ <l ots> <c oughs> อ๋อมีแต่บอบรูเนาะเออเออโอ้เข้าเฮ็ดตรงได้นะไปงเฮ็ดป่เบ็ดนี้บนะไปบป่เบ็ดนี้ปเปนาะบอเฮ้บาเปนเปล่านเนบออันนี้ไปเนาะบอเอา้ามือเ้านี่บปช่ไบได้ไปบเบ<ร>าหูเบ้เทีนเออบอลบริเห็นแต่ว่าเฮามาแจกกันสีน้ำใจเฮ้มือเ้านี้ไอ้คนบไปลาซ้ําม แต่ละมื้อชี้เจ้าหากินอะไรหาเห็ดหาห้อนหาปลาบออันนี้มันเข้าหน้าบ่เข้าหาบ่เข้าหายพิกานี่ได้จักสอบติดเข้าหาปีกานี่สำนีและเออเขาพ่อกินบอเขาเนาะพอนบ่พ่อบ่เออบอพ่อแล้วหาหาตึ้งจะได้บ่หมดเลยเอาเงินเออหาเงินไปซื้อได้ทุกคนเลย เออครอบเจอาครอบเจอเด็น้ำน้ำนี่ใช่กินน้ำลิ้นเนี่ยเนาะเด็กน้ำลิ้นเด็กน้ำกินเด็น้ำลิ้นที่มันไหลจะกทางผู้เนี่ยอันนี้มักซารีอนนี้ใบปุในโซงเดือนห้าเดือนหกเด็กแม่นบอกใบปุเนี่ยอู้หูอู้หูนะอันนี้ขึ้นพี่น้องส่วนเผาบรูทังนี้ขึ้นมาแล้วจะเย็นเย็นนะขึ้นพิ่นเพิ่นมุ่งบัวตองอันนี้มุ่งบัตตองคอเนี่ยมันเย็น เดี๋ยวบนต้องขอนี่เอาอีแถวนี้เราได้ไปมุ่งเนาะน,นี่แถวนีนะ้สบายแต่บ้านเฮานี่บ่ต้องขอพวกนี้นี่ต้นขอมีอยู่เลยมันเป็นโคกมีอยู่มันมอยู่ที่พื้นป่าดงดิบที่อุดมสมบูรณ์ต้นอันนี้นี่นี่นี่นอืมเดี๋ยวมันมีต่วคุมบมนี่เนาะ มีปะบ้านสาวโซ่แถวนี้ก็นฟาโคตรฟ้มีมีปะโอ้นี่เขาจะใส่น้ำลิ้นมันจะพูดมั้บ<อ><น>่นำ้นำริ้เนเลยนะน้นำริ้นนั่นเองน้ำน้ำริ้นมันจะพูดน้ำน้นำริ้นเนี่ยเอามาจะพูดเนาะน้ำลิ้นเนาะโอ้ดูเป็นไส์อาจารย์ดาวเทพนะเวลาเบิง่งโทรทัศน์ถือว่าไส์แพนพนี่ยไส์แพนโซลเซิลเก็บ เก็บไฟไว้กันคืนเลนยไต้บเบิ้งโทรทัศน์ได้พร้อมนี่น,น,นี่มีลูกอีตอกได้เฮิร์นคนได้จะเจ้าเฮดไทยเลยนะพ่อเท้าเฮดไทยเฮดไทยเนาะโอ้เฮดไทยเอ้พ่มีเงินเห็ดหนาโอ้พอแถวนี้เนี่ยมันหม้อกับการเฮดไทยเนาะอืม บ่อนพยูนี่มีสามซีดังคาเฮิร์นแต่ละบ่อนแต่ละบ่อนด้โอ้วันนี้อันรถอีตอกได้ไปซื้ออยู่ไชซ,ซื้ออยู่บ้านจะซืปโอปนบ่ะเออซื้ออยู่้านซื้อปนโอ้ซื้อเป็นเงินกิบเท่าไงชาวล้านโอ้ชาวลาา้านตะกี้เล,ลย,เยช,าชาวล้านตะกี้ตะกี้เงินเดือนร้อยละสหานอเดี๋ยวนี้ก็ะชั่นสห้าล้านเนี่ยโอ้สิบห้าล้านเนี่ยตึกตกอยู่พันปลายดอลลาร์เลยอ่าแม่นบอกพันปลายดอลลาร์เลย ลล่ะเคยบําเพ็ญล่ะท่านวันนี้ถ้ายอะไรบ่เงินบาทจะตกอยู่จักจมื่นสี่มื่นปลายห้ามื่นปายได้เดี๋ยวนี้ได้ห้ามื่นบาทได้โอ้ถ้ายแบบเพิ่งซื้อรถอีต็อกนี้ได้ถือว่าค่อนข้างที่จะมีเงินได้แถวนี้ทุกคนได้นี่ได้กับผูดเรื่องเงินมุ่งสังเกตีนี่ก็ถือว่าครบครูนั้นก็ถือว่าดูเอามันได้นี่เงินเฟิร์นนี่เมุ่งสังเกตีเรื่งสิ่งนี่ ซื้ออยู่สิบปอนด์สาวห้าล้านวันค่ะสาวไปล้านวันี่อันนี้อันนี้ก็เฮิร์นไม่เฮิร์นพี่น้องคนบ่อนี่กะเฮิร์นลูกเฮิร์นเต้าแล้วนี่ยกี่เนาะเฮิรนลูกเฮิร์นลูกสาวแล้วเนี่ยเฮิร์นสายแล้วมุ่งไปตรงคอคักเลยนี่มาหนัดกับเจ้านี่ปุ๋ยไว้แล้วก็บยูนิเดอร์ได้นี่เดือนหน้าได้กินได้หนี่มาหนัดนี กันเบะเขานี่เบะมันกินแต่แทนน่นี้โอ้โหนาะงต้งผีลึกเลยนี่เนาะบ้านบ้านนี้นี่เขาห่ากกัมยูุ่นี่เลยทุกคนนะห่ากกัมยู่นี่มีแหามาอยาอย่ในสงสครามเลยมามย่นี่ปีปีสองพันสิบสองเขาเรลืมมายย่เขามาอยูทับอิดอีดอโลละทับอิดที่เขามาอย่นี่นะเขามาทางหายก้อนเขามาทางหายระยู่เปลี่ยนเป็นกุ้มเป็นก้อนโซนกันมากมันได้มากเลย มาอยู the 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 ่เลยบ้านนี้ฮะนะก็เลยเกิดเป็นบ้านละวิ่งแล้วบ้านละวิ่งเนี่ยกับบ้านละเบิ้นมาอยู่ด้วยกันเกิดเป็นบ้านละวิ่งทุกคนสวัสดีให้กินพี่เถอะเออหอยหอยมป็นหอยหอยก้นแหลมนะบ่อ้ยหอยหอมเนาะโอ้หอยหอมนี่ราคาแพงนะอยู่สิโปนด์จะไปหางมเอาบ่ไปหางมเอ้าเอ่หอยหอมนี่ราคาแพงถ้าอยู่บ้านเฮาได้แถวนี้หากินนะงมเอาแต่โฮอละเวิ้ลบ่ บอน้ำเสีงอ๋อเสียงไฟอ๋อเ <ừ. S 1> oh, สียงไฟงจะประหารหม่อมออี้ก็ได้ดทานถ้าก็ขึ้นท้งลายหอยอันนั้นอันใบยังไงมากยังไงเจอชลแย่มาบวบบ่เขาขายอยู่ตลา<อ><อ>ดวเขามาเตะแล้วลมาพูกเนาะ กินข้าวก่อนโน้โบประยังขอบเจอ๋อขอบเจอ๋อเดี่ยวพี่น้องคนท่วบร,รูมาเฮนเพิ่นเพินเ่นเห็นแล้วเพิ่นเพิ่นกินข้าวน้ำ <c oughs> ขอบเจอ๋อขอบเจอ๋อเดี๋ยวขอเบิ่งก่อนมะพี่เลนีนี่เด็กทุกคนนะนี่อ๋อมะอันนี้เนาะเห็นขายอยู่ตลาดอยู่มะอันนี้นะแต่ข้าวไม่เคยเห็นต้นมากับเห็นใบคือใบมะโบบินี่แหละโอ้นี่เนาะบ้ามันใหญ่ขึ้นมากเลยเป็นวันนี้เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมาเลยนี่น ตาห่าวตาหาวนึ่งกินหรือ่บ่ใหญ่เมืนบ่นึ่งกินเข็แกงก็งกกได้เออแกงกระไดเนาะบอลชลอ๋อเล็กอันทิจับไปหาคนเอาหน่ะบอลนี่นะโอ้อเล็กในสมัยสงครามและชาวบ้านไปหาเก็บเอาเนาะปลาคนคนเนาะเขาจะเอาเล็กยามนี่นะเหมือนบนกกนเอเล็กยามแล้วไปค้นหา อันนี้อันนี้ก็บินรูปมนี่นี่เนาะวอ๋อันนี้ก็แม่นบ่แม่นบ่นี่ก็เล็กรถบางท่านเนาะนี่เนาะเล็กรถในสมัยสงครามคุเน้องเด็แม่นมาเลยทำนี่ตัวนี้ก็แม่นกับฟุ้ยนี่เนาะนี่อ๋ออันนี้ก็แม่นกับฟุ้ยนี่เนาะสซลายเป็นกับฟุ้ยไปสซลายเนาะอันนี้ก็บินโอมตัวนี้อันนี้กาบ กับอ่าบ้านเฮาอุ่นตัวใช่มอมเลโอ้หล่อดีเนาะจุดเจ้าปทะหารอันอันเอาตรงไหนคือโอ้ประหารยามอ๋อหน่อยยามอ๋อยามลูกช่องช่ขาเหมือนโอ้โหลึกเนาะอันนี้ขึ้นเน็บมันจริงจแม่นบ่ะนี่นี่แม่นบ่ะเนบมันแม่นอันนี้นี่โอ้มีครบหมดเลยได้ Oh, หลายนี่นะทุกคนมในข้าสงฆ์เนี่ยอันนี้เอาไปท่านมดด้่นิดเขาเอาแค่โซนนึงนะโซนหลายมันก็ฟูอยู่นะก็ฟูนลำเลอ่าน้ำมันโอ้บ <c oughs> oh, ัดรชิ้นที่เยอะเบิ้งอีเมนตัวนี้ทุกคนเลยนี่นี่อันนี้เมนอ่์คือมันโหโนยนนะทุกคนเลยนี่นี่โหโนยนบางท่านแต่มีหูว่าชิ้นโซนของตัวใดมันนี่เขาเอามาตัดน,นะบน่ดนี่มาตันปุ๊บเลยแหละ มาใส่เห็ดผลประโยชน์มาห้องน้ำไว้โอ้นี่เป็นเกี่ยวได้นี่ซากยนตกทุกคนเลยแต่มาเห็ดประโยชน์เนี่นี่ทะลุกันไหมนี่ยนี่ยเนี่เนี่ยนี่นเขาไปได้เอาขึ้นมาเขาไปทันเอาขึ้นมานี่ผมลูกโบมแต่มีลูกโบมอยู่นี่นี่ทุกคนเบิ่งก่อนเด็กนี่มีหัวรุ่นรุ่นรุ่นห้าร้อยปอนด์เนี่ยรุ่นนี้นี มันตกมันตกมีมีเพื่อขึ้นเลยนี่นี่สลักมันอุ้ยเฮ้ยมันเตะแล้วนี่เนาะหรือมันอะไรได้บ่องวันแล้วเร็วตกเยอหมดป๊าทุกตัวนี้ก็แม่นนี่เนาะโอ้อืมอันนี้จีเจ้าเอามาตะป้าผัวบอเออตะป้าแหละกอดหามา้อู้เยี่ยวอ่ะเจ้า อันนี้พาวบบ่มด้านนี้ด้านนี้บักโตมันมันมีลูกประตูมานะอยู่ในนี้นะเออมันอยู่เป็นร้อยอันผัวมันไข่มาปุ๊บแล้วมันทํางานเลยนี่อ๋อพวบบ่มมาเลยด้านี่เจ้าเจ้าไปเอามาตะป้าเนาะเออเยอะอยู่เยอะอันเจ้าซื้อต่อเขาอืมจะพยายามเถอะแคมเซ่ด้านนี้โอ้อันนี้นี่คืออันนั้นนอนนี่นอนมันลงมาแป๊บอันนั้นเลยนอนนี่นอนี่มีห่างครับนี่ เอาเบื้งละหัตมันก่อนถือว่าเขาเย็บได้เนาะเขาเย็บได้นลยโอ้มันเตะแลยเด้นี่ละหัตมันนี่เม้นมาดิสเพนบ่ดิสเ i นซี n บ่แอนบอมเด้โอ้โหนนี่เม้นหมดเลยทีนี่ภาษาอังกฤษหมดเลยอืมเด้อันนี้แม่พี่ช่างจะนี้กระฟุอย่างดีกะฟูอันนี้คือยักษ์ลายเส้คือมันตกลงมาบ่ลายเส้นขนาดคือตกลงมาอันนี้บัก บักบักห้าร้ยปอนด์มาเล่นนี่เล่นี่กว่าบอลนี่กว่าได้ตัวนี้นะกว่าได้ตัวนี้วันนี้พอบอมมาเล่นนี่เพลียเลยเนาะชิจะไปเอาอยู่ไงเอิ่มทำดองทำป้าทำดองทำป้าแถวๆนี้โอ้โหคนยังหลายเลยแถวๆนี่เลยยังหลายเนาะเนื่องจากว่ามันเขาซื้อมันถื่แล้วเขาไปหากันแล้ววาแพงวันนี้เขาจะซื้อนี่ซื้อโลเท่าไหร่อันนี้พันบอก สามพันโธ่สามพันเนาะอันนี้มีมีผู้ซื้อหรือวันนี้เออซื้อเนี่ยซื้อแล้วเนาะผู้ใดซื้อผู้ซื้อเบียดลูกชายเราลูกชายเราซื้อให้เบียดเออเบียดเบี้ยเงินให้ละเราซื้อเราแก่เขาแก้ปกระโด่พู๋อ๋อแก้ปกระโดออ้อผ้าบังเลยเนาะอ้อทั้งพีเลยอ้อทั้งกระปายเลยเนาะไปซื้อสกสงครามบางพันเนาะอันนี้มันมันเตะแล้วนี่มันไข่เอามา ส่วน,นมนันมันมาปุ๊บแลมันไข่เอาก่อนไะมันไข่เอาปุ๊บเลยอ่ะตู้ชอมนี่มันทํางานตัวนี้ไดกันตัวนี้นะแมนตัวนี้อันนี้แมนแกปปะมันหมดนี่จะได้นี่เนี้ยนี่น,นะนมาโต้นมันอันนี้ได้นี่น,นี่มาโต้นมันอ่ะนี่แกบมันจะอยู่ตรงนี้มันแกบเนาะทำงานเนาะเด้อเอเพืเ่อไปได้ไปเอาเด้อทุกคนเด้อน,นี่นี่อ้าบนวูนี่นี่ เนร์ได้นี่เขาก็อ่านอีอ่อนมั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 นกูดมันขาดแล้วนะโอ้อันนี้ก็ดไม่รู้ปืนนี่ทุกคนอันนี้เนี่ยเขามีโฮว่าเพลือมันนี่อันนี้กันดีนี่จักเพลือมันนั่นเงของรถได้คือใช่ไหมอู้หูหูหนักนี่นี่นะวิวแจักจักไม่เพลือเคื่อนฉันสดบนนี้อายุกว่าบ้าน13ปี นี่ได้เจ้าเก็บมานอนอือเด็กๆอันนี้เพิ่นสะโทษทุกคนเนี่ยน้อยใช่ไหมสองแมทท่าซีฟีปีเขาจะมานอนออกกับพ่อแม่เขาจะนอนประมาณ4คน4คนหรือ3คนนี่เพาว่า3คนนั่นในบึงส่งนี่มันสามคนนี่ประมาณ3คน8 9ปีสิปีนี่ได้เจ้ามานอนสองคนด้อยเด็กอ้วโอ้ เแมันเอาโพล่ะแถนี้ฮิดข้องแถนี้นี่ปุ๊บเลยเขมันเอาไม้ปุ๊บเดี๋ยวอาเฮิร์นแล้วเนาะแม่นไหนโอ้เอาโพล่ะเดี๋ยวอาเฮิร์นเอาโพลก็เฮิร์นนี่เขาจำเอาอีกเขาจำเอาเลยเนาะจำเอาเลยคืออ้อนจำอ้อนจากผีเลยแม่นจะไปยูเฮิร์นพบาวเลยเฮิรนแล้วแต่เนาะว่าฉีเอามือฮันจะยังยังถืออยู่วะอลูกสาวนี่มือเฮิร์นโผยังถือกันอยู่บะแทนนี้ถืออยู่ถืออยูแมนบัดนี้สองคนอยู่เฮิร์นหลังนั้นเี่ผู้สาวมันนี่ลูกสาวมันนี่เห็นไหมผู้สาวมันนี่กับเขาเขาเจ้าจะเอาอีไเอาอี อ๋อเฮือนฮะแม่นถ้าว่าเอาลูกๆกเคยมากออนฮะแม่นันว่าบ่ได้เงินแต่งอีกสู้ก็ยนยาว่าลูกเคยมาสู้อยู่นี่ต้องปู่เฮือนอยู่อีกบ่ให้อยู่นําเพิ่นพ่อเฒ่าอืแวอยู่ใกล้ๆแบบนั้นันอ๋ออยู่ใกล้ๆกันเนาะอเอิ้นว่าอันนั้นคือเอามาเฮือนแม่นโอ้อันนั้นเนาะอันนี้มันแม่หน้ากจาบ่ลืมหยังนี่หน้าหน้า่จะดุจะหงแล้วกจบ่ได้เฮ็ดออด่จกบ่มีพื้นที่ทอคุมบ่อยู่พุ่นเอ้ย มีตัวขุมบ่มเลยนี่มดลายเติบเลย่อสะดุดตะเกาได้ตัวคุณชิดไปล้านทีโอ้ขดีกว่ามีแต่ต้นดอกบานอาเด้นี่ดอกบานอาเด้มันหมดนมน้ำผึงโอ้อากาศดีอากาศดีอืมกระเทยวายาตอนนี้นี่แั่มันยากห้ามละปุ๊บละเอาไปห้ามจะสู้อ๋โตเอาไว้ตั้งหักแด้วหมืนป่โตโตเอาไว้โยกบ,บังตั้งหกักตัวนั้นเอาไว้จะยืดยาวกว่าเมืนบ่ะ ตอนนั้นโอ้โดนตอนนี้ใช้ตัวนี้ก่อนตัวนี้เราใช้ตัวนี้ก่อนเด้หั่นเมือละน้อยเมือละเน็กนะแต่ตัวนี้ชิมัดก่อนบางคนนี่เขาสุ่มนีเขาเอาบางคนเอาใบตัวนี้ห้ามตัวนี้ต่อเลยได้เนาะจะไปใช้เจอีกก็ได้เอานี่ห้่นมันเลยโอ้เนั่ยเลยโอ้เอาตัวนี้สู้เลยห้่นเลยโอ้ปุ๊กขนาดนี้อันนี้นี่แถวแถวเขต เราวิง่งรเราเวิร์นบางฮันนี่เขาจะได้เห็นท่อส่งน้ำมันแถวนี้นล่าไอ้แถวท่งตัวท่อน้ำมันนี่นี่อันนี้มันสายโฟนี่เขาเจ้าบางฮันมันบอกมันบอกน,น,นันนี้มันบอกสายโฟนี่บางฮันนะสายมันบอ,อ,อกเขาจะเอามาจะใช้เั่นนี่นะเก็บมาแต่ผู้บริหารเออทุกคนเห็นไหมสายโฟนี่สายน้ำบางฮันสายเทเฟโทรศัพท์อะไรยังไซะ นี่เขาจะเอามาแต่ป่าเลยนี่มันมันอยู่ในถ้ำส่วนใหญ่แถวแถวนี้โอ้ยังมียังเหลืออยู่เนาะคือว่าเนี่ยมันลีนก็ยังยั่งอยู่ในแถวนี้เนาะโอ้ยป่าแถวนี้นี่ทุกคนเลยอันนั้นกระตุกลีนข้าเจ้าข่าหักเอามาเลยได้ลีนก็ยังยั่งอยู่เด้มันอยู่ในถ้ำอยู่ในอย่งนี่ทุกคนเลยก็คือจะเห็นกันนี่กสายโทรศัพท์สายโฟนนี่เขาเก็บมากมาก็ยังยังสมบูรณ์อยู่แสดงว่ามันอยู่ในถ้ำเลย ถ้าวาอยู่ในที่แดดถึงนะมันมันเสริมแล้วมันโดมาแล้วเพราะว่าอันนี้มันผ่านมา50ปีแล้วทุกคนเลยแสดงว่าแถวน,นี้มีทำลีไพ่นะครับสงข้ามก็ถือว่าลายเลยถึงเขามีสมารถที่จะพาทุกคนไปได้เนืน่องจากว่ามันมันไกลมันซับซ้อนแต่เนี้เอา้าทุกคนเดี๋ยวเขาเมื่อก่อนบัดนี้คับเลยทุกคนเดียเอา้าอยู่ดีสบาไเลยทุกคนเด้อเอา้าพวกเราเขาบลับคลิปนี้กันเอ้าอยู่ดีไม่แห้งทุกคนเลยเขาเมื่อก่อนบนัดนี้นี่คือเขตละวี่ บ้านเขตเสด,ดเ็จราเวียดนามของเมืองสิบปุ่นทุกคนเลยเมืองวันนี้นนนขำเลยทุกคนเลย